ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาพิสูจน์มุมในส่วนโค้งของวงกลมและส่วนโค้งที่รองรับมุมค่ะ ทฤษฎีบทบอกนะคะ ในวงกลมเดียวกันเนี่ย ถ้ามุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับส่วนโค้งเดียวกัน จะมีขนาดเท่ากันค่ะ ค่ะ ก็คือครูจะมาพิสูจน์นะคะ ในกรณีที่ว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลมรองรับด้วยส่วนโค้งที่ต่างกัน แต่ความยาวของส่วนโค้งเท่ากัน เราก็จะสามารถพิสูจน์ว่ามุมในส่วนโค้งเหล่านั้นน่ะต่างก็ยังคงเท่ากันได้ดังนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะกำหนดให้นะคะกำหนดให้วงกลม O มีมุม AFB รองรับส่วนของเส้นโค้ง BAB รองรับด้วยส่วนโค้ง AB ค่ะ แล้วก็และมุม CED รองรับด้วยอะไร มุม CED รองรับด้วยส่วนโค้ง CD ค่ะ โดยที่ส่วนโค้ง AB เนี่ย และส่วนโค้ง CD เนี่ยมีความยาวเท่ากัน โดยที่ส่วนโค้ง AB และส่วนโค้ง CD มีความยาวเท่ากัน ก็คือส่วนโค้ง AB กับส่วนโค้ง CD มีความยาวเท่ากัน นั่นเองค่ะ ค่ะ เราต้องการพิสูจน์ว่าอะไร ต้องการพิสูจน์ เราเนี่ยต้องการพิสูจน์ว่ามุม AFB กับมุม CED เนี่ยมันเท่ากันภายใต้ส่วนโค้งที่มีความยาวเท่ากันเนาะ เราก็จะพิสูจน์ว่ามุม AFB เนี่ยเท่ากับมุม CED นั่นเองค่ะ พิสูจน์เลยนะคะ พิสูจน์จะได้ว่าเราก็จะสร้างมุมที่จุดศูนย์กลาง AOB มุม AOB และมุม COD เราก็สร้างมุมที่จุดศูนย์กลาง AOB จุดศูนย์กลาง AOB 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 คือสร้างมุมเป็น AOB ใช่ไหมและ COD ได้มุมสองอันเนาะ เนื่องจากมุม AOB เนี่ยเท่ากับ 2 เท่าของมุม AOB เท่ากับ2เท่าของมุม AFB ใช่ไหม เท่ากับ2เท่าของมุม AFB AFB และ COD จะเท่ากับ2เท่าของมุม CED เนื่องจากมุม AOB เนี่ยมันเท่ากับมุม COD ใช่ไหม ตามข้างต้นค่ะ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้เนี่ยมันได้มาจากว่ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเป็น2เท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันเราก็ได้ว่าถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้วอ่ะมุมที่จุดศูนย์กลางที่รองรับด้วยส่วนโค้งนั้นอ่ะจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะครูไม่เขียนแล้วนะคะ ก็จะได้ว่า 2เท่าของอะไร มุม AFB จะเท่ากับ 2 เท่าของมุม CED ก็คือได้มาจากอะไรก็คือ AOB เท่ากับ 2 เท่าของ AFB สมบัติเสมอ และ ACOD มุม COD เท่ากับ 2 เท่าของ CE มุม CED ใช่ไหมเราก็จะได้ด้านหน้าอันจากนี้ก็ได้อันนี้ เราจะได้ว่า 2 เท่าของมุม AFB เนี่ยเท่ากับ 2 เท่าของมุม CED ดังนั้น AFB มันก็เท่ากับมุม AFB เนี่ยมันก็จะเท่ากับมุม CED นั่นเองค่ะ ก็จากการพิสูจน์นะคะ เราก็จะได้ว่ามุม AFB เนี่ยเท่ากับ CED ก็ตามทฤษฎีบทเลยก็คือ ในวงกลมเดียวกันมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยเส้นโค้งเดียวกันจะมีขนาดเท่ากันแต่เราพิสูจน์ว่า มุมในส่วนโค้งของวงกลม รองรับด้วยส่วนโค้งที่ต่างกัน แต่ความยาวของส่วนโค้งเท่ากันก็คือความยาวของส่วนโค้งแต่ละอันเท่ากันเราก็จะได้ว่ามุมในส่วนโค้งเหล่านั้นต่างก็มีขนาดเท่ากันค่ะก็คือมุม นี้ใช่ไหม มุม AFB กับมุม CED ที่ส่วนโค้ง AB กับส่วนโค้ง CD เท่ากัน มุมทั้งสองจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะ ค่ะก็ขอจบการ สอนการพิสูจน์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ